10:10 ขอพูดถึงทฤษฎีกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ขอพูดถึงทฤษฎีอีกสักรอบหนึ่ง นะครับเรื่องการเลือกตัวอักษรนะครับให้เหมาะสมกับงานออกแบบนะครับ เคยเรียนไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่นี้มาย้ำอีกทีนะให้เรา จำหน้ามันได้นะครับ ตัวชี้วัดขอข้ามไปเลยนะมันเกี่ยวกับหลักการออกแบบตัวอักษรนั่นเองนะครับ หลายรหัสเหลือเกินนะ ตัวอักษรนะครับเลือกยังไงให้เหมาะสมงานออกแบบนะ เราควรจะ เลือกให้มันเหมาะกับงานเรานะครับตัวอักษรพวกนี้เนี่ย จะช่วยให้งานออกแบบ สื่อความหมายได้อย่างเต็มที่และชัดเจนขึ้น นะครับ มีปัจจุบันนี้ตัวอักษรก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะครับเป็นหมื่นๆนะย้ำว่าเป็นหมื่นๆอาจจะเป็นแสนแล้วก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเรา เลือกมันออกมาใช้ได้ยังไงนะครับ ให้เหมาะกับงานของเรา เดี๋ยว full screen ยังเนี่ย <laughs> ไปต่อ รูปแบบตัวอักษรนะแบ่งเป็นประเภท ง่ายๆเลยนะครับก็คือแบบตัวแรกนะแบบมีเชิงนะครับแบบมีเชิงหรือ serif นั่นเองนะครับแบบมีเชิงหรือ serif นะครับเป็นตัวอักษรที่มีเส้นยื่นของฐานและปลายตัวอักษรนะครับในทางราบนะครับ หรือเรียกอย่างนึงว่า serif นะครับ ลักษณะตัวอักษรจะมีเส้นตัวอักษรเป็นแบบหนาบางไม่เท่ากันนะ ตัวอักษรแบบนี้นะครับพวกระบบปฏิบัติการเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ จะใช้นะเพราะถือว่าเป็นตัวอักษรที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ พวก ตัวอักษรที่นิยมใช้ก็จะเป็นพวกอะไร Times Roman Times New Roman อย่างนี้นะครับ Garamond พวก Georgia New Century Schoolbook หรือถ้าในประเทศไทยก็พวกอาสนะนิว นะหรือ Cordia New อะไรพวกนี้นะครับ หรือสารบัญนะซึ่งปัจจุบันคนไทยใช้เยอะมาก นะในองค์กรต่างๆสารบัญนี่ใช้เยอะมากเพราะเป็นฟอนต์ของประเทศเราเองนะครับ นะจะใช้ในประเทศเราซะส่วนใหญ่นะ ตัวอักษรประเภทนี้เหมาะใช้เป็นรายละเอียดเนื้อหานะครับเพื่อให้มันอ่านง่ายนะ ซึ่งตัวอักษรพวกนี้ไม่เหมาะจะทำเป็นตัวหนานะครับหรือเป็นพวก display font นะหรือเอามาเป็นหัวข้อตรงนี้ซึ่งมันความน่าสนใจมันจะสู้ display font จริงๆไม่ได้นะครับนะ มันเหมาะสำหรับเอามาเป็นตัวหนังสือสำหรับการอ่านดีกว่านะสำหรับการทำเป็นเอกสารทำเป็นหนังสือนิยายต่างๆนะครับนะตัวอักษรแบบมีเชิงเหมาะมากนะครับ นะ แบบที่สองนะครับเป็นแบบไม่มีเชิงนะ หรือ sans serif นะครับ sans serif นะลักษณะของตัวอักษรอีกแบบหนึ่งนะดูเรียบง่ายขึ้นนะครับนะ ดูเป็นทางการด้วยแต่ดูเรียบง่ายด้วยนะครับมันจะไม่มีเชิงนะด้านซ้ายนี่เป็น serif นะด้านขวาเป็น sans serif เห็นไหมความแตกต่างกันก็คือไม่มีขาไม่มีก้านไม่มีฐาน ยื่นออกมานะครับก็จะเป็นตัวที่ดูเรียบขึ้นดู smart ขึ้น นะดู modern ขึ้นนะครับก็คือมันโดนตัด หางออกนะโดนตัดฐานออกนะครับนะ เป็นดูเป็นตัวอักษรแบบง่ายๆนะแต่มันยังเป็นทางการอยู่นะครับ นะ ซึ่งก็จะเป็นพวกสกุล Arial พวก Helvetica Verdana Geneva เงี้ยพวก Univers เงี้ยแต่มีเยอะมากนะครับ sans serif มีเยอะมากนะ sans serif นี่มีเป็น น่าจะเป็นแสนแสนแสนฟอนต์เลยทีเดียวนะครับ ให้เลือกใช้นะ ตัวอักษรประเภทนี้เหมาะสำหรับใช้เป็นหัวข้อนะครับนะหรือเอามาเป็นแบรนด์เป็นโลโก้ เป็นยี่ห้อเป็นอะไรได้ ดู smart เท่แน่นอนนะครับ เอามาใช้เป็น โลโก้ได้เลยนะครับ นะดูเรียบหรูนะครับ ดู modern นะไม่มีวันตายนั่นเองครับนะ sans serif ไม่มีวันตายนะครับเพราะเป็นทรง modern อยู่แล้ว นะทำเป็นตัวหนาตัวใหญ่ได้หมด ตัวผอมได้หมดนะครับ เอามาเอียงก็ได้นะครับนะได้หมดนะครับ ตัวนี้ดีมากนะจำไว้นะ sans serif ไม่มีเชิงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตัวแบบที่3เป็นตัวอักษรแบบตัวเขียนหรือสคริปต์นั่นเองครับ ก็คือเป็นลายมือนั่นเองนะเขียนแบบลายมือนะมีขึ้นเบาลงหนักนะพวกนี้นะครับ นะตัวอักษรแบบนี้เน้น ให้ตัวอักษรมีลักษณะคล้ายการเขียนด้วยมือนะครับ คล้ายการเขียนด้วยลายมือของเรานะ ซึ่งมีหางโยงต่อเนื่องกันนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นแบบเหมือนลายมือเลย บางทีอาจจะเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งประดิษฐ์นะกึ่งกึ่งเป็นอักษรประดิษฐ์แต่ ยังคงความเป็นขึ้นเบาลงหนักอยู่นะครับนะจะมี ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะ มีขนาดเส้นอักษรหนาบางแตกต่างกันนะแล้วก็นิยมทำให้เอียงเล็กน้อยนะเพื่อให้ดูเหมือนลายมือ หรือไม่เอียงก็ได้นะ อย่าง Cali Display เนี่ยตัวนี้ไม่เอียงนะแต่ยังดูมีขึ้นเบาลงหนักอย่างนี้เป็นต้น ตัวนี้เรียกสคริปต์นะครับหรือแบบเขียน ประเภทที่ 4 เป็นแบบตัวอารักษ์อันนี้คือแบบคลาสสิกโรมันนะแบบโรมันหรืออาราบิกนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า text letter นะครับนะเป็นแบบตัวเขียนลักษณะหนึ่งนะมีรูปแบบประดิษฐ์ เส้นตั้งดำหนา นะลักษณะเหมือนปากกาหัวตัดนะครับ นะภายในตัวอักษรมีเส้นหนาบางคล้ายกับการเขียนด้วยพู่กัน หรือปากกาปลายตัด หรือพู่กันคอแร้งนะคอแร้งหรือ G pen อะไรเงี้ยนะครับ นะพวกนี้จะเป็นแบบคลาสสิกนั่นเองนะตัวอารักษ์ก็คือตัวคลาสสิกนั่นเองนะหรือตัวโบราณนั่นเองนะจะเรียกแบบง่ายๆ ก็คือตัวอักษรโบราณอ่ะง่ายๆนะครับ นะก็คืออย่างที่เราเห็นบนจอนี่แหละนะ เป็นแบบโรมัน แบบโบราณอะไรพวกนี้ อย่างของไทยก็มีนะ ของไทยก็ที่เป็นตัวอักษรแบบเหลี่ยมๆนะครับ อันนั้นก็เป็นแบบอารักษ์ text letter เหมือนกัน นิยมใช้กับงานย้อนยุคนะงานคลาสสิกงานเรโทรนะครับนะ อันนี้คืองาน ต่อไปของเรานะ ก็คือประเภทที่ 5 ตัวอักษรแบบประดิษฐ์หรือ Display Type นะครับ นะหรือ Display Font นะเรียกได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ตัวอักษรแบบพิมพ์หนาใหญ่มีลักษณะเด่นนะครับ ก็คือการออกแบบตกแต่งตัวอักษรให้สวยงามนะเพื่อดึงดูดสายตานะมีขนาดความหนาของเส้นอักษร หนากว่าแบบอื่นๆ แล้วก็มีแบบบางไงนะ มีทั้งหนาทั้งบางทั้งเอียงมีหมดนะครับนะซึ่งมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของคนสร้างฟอนต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นฟอนต์ที่ใช้ ความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดนะ เพราะว่า นิยมนำไปทำเป็นโลโก้ การค้านะครับนะนำไปเป็นแบรนด์นะนำไปเป็นแบบ ใช้ในการเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นโลโก้ของรายการโทรทัศน์รายการใน YouTube เรื่องนี้ นะฟอนต์พวกนี้นิยมใช้มากนะครับ ของไทยก็มีมากมายนะหลายสกุลเช่นกันนะครับ พวก KT สมานอะไรพวกนี้นะ พวกไอ มีเยอะนะ เดี๋ยวต้องเปิดดู อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบสมัยใหม่นะครับ แบบสมัยใหม่ Modern Type ก็คือมันมาพัฒนามาจาก Sans Serif อีกทีก็คือแบบไม่มีเชิงนะ มันก็จะถูกแตกสกุลออกมานะครับนะเป็น Gotham Archer อะไรพวกนี้นะ มันก็จะมีลักษณะที่ถูกประดิษฐ์แต่ให้มันดูเป็นทางการ ยังดูเรียบง่าย ยังดูแบบ มูดู modern อยู่นะครับ ยังดูไปมีความเป็น สมัยใหม่อยู่นะเขาเรียก modern type นะครับ ก็คือมันถูกพัฒนามาจาก sans serif อีกทีหนึ่ง นะ ก็เวลาใช้ก็ ต้องระวังเรื่องแบบว่า โปรแกรมอันนี้จะเปิดไม่ได้นะ อันนั้นจะเปิดไม่ได้นะ เพราะมันเป็นสกุลแปลกแล้วนะ เป็นสกุลที่แบบอินดี้แล้วนะ เป็นแบบว่า มีการแตก รูปแบบใหม่อีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่ ตัวหนังสือ sans serif กับ serif เนี่ยจะใช้ได้กับทุกโปรแกรมเลยนะครับ ทุกแอปพลิเคชันนะ เพราะมันใช้การประมวลผลเดียวกัน คราวนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอักษรนะครับ เป็น type character นะ ก็ในแต่ละตัวฟอนต์ตัวอักษรก็จะสามารถทำมาเป็นในรูปแบบต่างๆ ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอียง ตัวเอนตัวธรรมดา ตัวบางพิเศษ ตัวแคบนะหรือ condensed นะ ตัวบาง ตัวหนา เส้นขอบหนา ตัวหนาพิเศษ ตัวดำอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะทำในรูปแบบต่างๆกันนะครับ นะดังตัวอย่างนะครับ นะมีแบบ ultra light light regular bold นะแล้วก็ black อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะสำคัญมากนะระยะช่องไฟและการจัดวางตัวอักษรครับนะอย่างที่บอกมันต้องมีระเบียบนะการวางต้องมีระเบียบมีระยะห่างที่เท่าๆกันนะครับ การจัดระยะช่องไฟตัวอักษรสำคัญมากเนื่องจากถ้ามีการออกแบบที่เหมาะสมสวยงามไว้ทำให้ผู้ดูอ่านง่ายสบายตาชวนอ่านนั่นเองนะครับ การจัดช่องไฟมีอยู่ 3 ข้อดังนี้นะ ข้อที่1ครับและช่องไฟระหว่างอักษรนะครับนะเป็นการกำหนดช่องไฟระหว่างตัวอักษรแต่ละตัวนะต้องมีระยะห่างที่ดูสมดุลและพองามนะครับ ไม่ติดหรือห่างกันเกินไป นะ เราควรจัดช่องไฟโดยคำนึงถึงปริมาตรที่มีความสมดุลนะครับ โดยประมาณในระหว่างตัวอักษรหรือเรียกว่าปริมาตรความสมดุลทางสายตา ก็ใช้สายตาวัดเอานั่นแหละนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวเลขกำหนดเลยนะ อย่างเช่นห่างกัน 0.5 มิลนะก็ 0.5 มิลทุกตัวอย่างนี้นะครับ ข้อที่2ระยะช่องไฟระหว่างคำนะครับนะระหว่างคำนะนี่แยกเป็นคำนะครับ word spacing ก็ต้องเท่ากันเช่นกันนะครับ นะก็คือใช้หลักการเดียวกับข้อ1นั่นแหละนะ letter spacing สมมุติ 0.5 เซนระหว่างคำก็ต้องประมาณ1เซนหรือ2เซนอย่างเงี้ยให้มันเท่าๆกันนะครับทั้งคอลัมน์ แล้วข้อ3ระยะช่องไฟระหว่างบรรทัดนะครับนะ line spacing นะระยะห่างของบรรทัด1บรรทัด2นะในแนวตั้งนะครับนะก็ต้องมีการวัดให้เท่ากันเช่นกัน อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะในการทำการจัดวางหน้ากระดาษนะครับนะนี่เรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปดู Display Font ของไทยกัน นะครับ อันนี้จะเป็น Display Font ของไทย อันนี้ของต่างประเทศนะ ไม่รู้เขาเปลี่ยนหน้าเว็บไปยัง อันนี้ไปดูได้ที่ font.com นะครับ นะนี่เว็บนี้นะ f0nt.com นะครับ นี่คือ Display Font ของไทยนะ สวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะ นี่อย่างตัวนี้นะครับ ตัวอัศนีนะ ใช้ฟรีด้วยนะครับ แต่ต้องให้เครดิตเขานะ นี่เท่มากนะอัศนีนี่ดูทรงดีมาก นะ น่าใช้นะครับ ก็คือนักเรียนก็เข้าไปในเว็บเนี่ยแหละ นักเรียนก็โหลดมานะ เอามาใช้งานได้นะครับ เนี่ย สวยนะเนี่ย อัศนี สายฟ้าอัศนีนะครับ ล่าสุดเลยเนี่ยเดี๋ยวว่ามาสเตอร์จะโหลดมาใช้เหมือนกัน เหมาะมาทำโลโก้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือ display font นะ อันนี้คือตัวอย่าง display font นะครับ อันนี้ก็ display font นะ ฟอนต์ถังนะครับ เนี่ยนี่ display font ผ้าขาวม้า เนี่ย แรงบันดาลใจจากผ้าขาวม้านะครับ นี่สวยเลย อันนี้สวยมากนะครับ เนี่ยเห็นป่ะทอสันฐานนะครับ ทำจากผ้าขาวม้า อันนี้ดีนะ เห็นป่ะวงการฟอนต์ไทยไม่น้อยหน้าใครจริงๆนะครับ นะ นักเรียนลองเข้าไปดูได้นะครับ เว็บนี้นะ หรือว่าตอน search Google ให้พิมพ์ว่าฟอนต์นะครับ เนี่ยพิมพ์แบบที่มาสเตอร์พิมพ์เนี่ย ฟอฟันนออ่างนอหนูตอเต่าการันต์นะ มันจะขึ้นมาบนตัว Google ทันทีนะครับ เนี่ยเว็บแรกเลยนะ เพราะเป็นเว็บที่คนเข้าเยอะสุดนะครับ เข้ามานักเรียนก็มาดูฟอนต์ดูการออกแบบได้เลยนะ เอาไปแปลงเป็นของเรา ไปสร้างสรรค์เป็นของเราได้นะครับแบบเราลองส่องดูเฮ้ย อันไหนน่าสนใจนะ อย่างอันนี้ก็แบบดูเรโทรนะ เป็นแบบย้อนยุคนะครับ ดูแบบ 70 แบบไทยๆนะ ฟอนต์เฟซบุ๊กนะ อันนี้เท่ดีนะครับ ออกเหลี่ยมๆนะ ออกเหลี่ยมๆ อันนี้เป็นแบบลายสัก นี่มีหลายแบบด้วยนะอาจจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะแต่ก็ดูแปลกดี นี่อันนี้มาเป็นแท่งเลยนะครับเป็นแท่ง อันนี้เป็นอักษรเบลนะคล้ายๆอักษรเบลของคนตาบอดนะครับ นี่ใช้ยากนิดนึงนะ <laughs> เซอร์ยังดูไม่ออกมันตัวอะไรนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ อันนี้ก็สวยดี ดูเรียบง่ายอันนี้เป็น display font มาเลยนะครับที่เปิดให้ดูนี้นะเป็นตัวอย่างนะ16 บิต นะก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ คือเวลาเขาทำเนี่ยก็ทำครบตัวอักษรตามแป้นพิมพ์ตามระบบปฏิบัติการเลยนะมีทุกตัวนะครับตัวเลขตัวสลงสระต้องทำออกมาให้หมดนะครับ ผ่านโปรแกรมประดิษฐ์ฟอนต์นั่นเอง แต่ยังไม่ไปเจาะลึกตรงนั้นนะ ของเราแค่ออกแบบด้วยมือพอนะครับ นะเป็น conceptual art ไปก่อน นะอันนี้ก็ถือว่าเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น display font นะเป็นเส้นบางสวยๆนะครับเน้นความเนี้ยบเน้นช่องไฟ นะนี่อันนี้ใช่เลยนะ เนี่ย อันนี้คือ display font ชัดเจน ใส่ซิ่ง โอเค พอเห็นภาพนะให้พอเห็นภาพนะครับ มีทั้งไทยทั้งฝรั่งนะครับ งานใหม่ เดี๋ยวขอสั่งสัปดาห์หน้าแล้วกันนะขอสั่งสัปดาห์หน้าแล้วกัน นะแล้วก็ฝากงานเก่าไว้ด้วยนะครับฝากงานเก่าไว้ด้วย ไว้ส่งกันที่ห้องเรียนได้เลยนะครับในสัปดาห์หน้า นะเพราะเดี๋ยว เขาสรุปคะแนน กลางภาคเดี๋ยวจะโดนหักคะแนนกันนะครับนะเสียคะแนนโดยเปล่าประโยชน์นะ ขอปิด share screen อ่ะฝากไว้เท่านี้กับเรื่องการ เลือกใช้ตัวอักษรนะเดี๋ยวจะเป็นคลิปย้อนหลังให้ดูนะเดี๋ยวส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะที่ห้องเรียนนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ